สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้พบกับคณิตศาสตร์น่ารู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการหาผลบวกโดยการตั้งบวกที่มีการทด 1 หลัก ที่ผลบวกไม่เกิน 100,000 เช่นเคยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ สิ่งที่ต่างจากเมื่อวันก่อนก็คือ วันนี้จะมีการทดแค่ 1 หลักค่ะ เราไปดูนะคะว่าหลังจากที่นักเรียนเรียนจบเรื่องนี้นะคะ นักเรียนจะสามารถหาผลบวกของจำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 โดยมีการตั้งบวกที่มีการทด 1 หลักค่ะ นักเรียนไปดู ค่ะ นักเรียนดูนะคะ ครูให้อะไรมาบ้างสำหรับโจทย์ข้อนี้ ครูบอกว่าจำนวนประชากรประจำปีพ.ศ. 2562 ตำบลบึงนครนะคะ ซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ก็คือจำนวนประชากรที่เป็นผู้ชายนะคะ 2,603 คน ต่อไปขวามือก็จะเป็นจำนวนประชากรผู้หญิงนะคะ ก็คือ 2,410 คนนะคะ ครูให้จำนวนประชากรนะคะ ของผู้หญิงและผู้ชายมา ถ้าครูถามนักเรียนว่า อยากรู้ว่าตำบลบึงนครมีประชากรทั้งหมดเท่าไหร่ ครูจะต้องทำยังไงคะ ครูจะต้องนำประชากรผู้หญิงและผู้ชายมาทำอะไรกันคะ บวกกัน นักเรียนไปดูกันค่ะ เรามาดูนะคะว่าจากประชากรที่ครูให้มาเมื่อกี้ ถ้าเรามารวมกันเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ได้ดังนี้ ก็คือ 2,603 บวกกับ 2,410 นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะนักเรียน ต่อไปเราจะมาหาคำตอบกันนะคะ ก็คือวิธีทำนะคะ ตั้งเลขให้ตรงกับหลักนะคะ เราจะนำเลขโดดมาตั้งนะคะ แล้วก็บวกกับจำนวนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ครูขอเรียกว่าจำนวนที่ 1 อันนี้ก็ครูขอเรียกว่าจำนวนที่ 2 นะคะจำนวนที่ 1 ก็คือ 2,603 นักเรียนก็มาตั้งเลขนะคะ จากนั้นบวกกับอะไรคะจำนวนที่ 2 ก็คือ 2,410 นั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ ทุกครั้งนักเรียนต้องขีดเส้นใต้1เส้นนะคะ ตรงตัวบวกนะคะ ก็คือตรงจำนวนที่ 2 นะคะ นักเรียนต้องขีด และตรงคำตอบนักเรียนต้องขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ เพราะว่าวันก่อนครูได้ตรวจเช็คการบ้านนะคะ นักเรียนหลายคนไม่ขีดเส้นใต้มาให้เรียบร้อยเลยนะคะวันนี้นักเรียนแก้ตัวใหม่นะคะ ขีดเส้นใต้ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆคิดเลข วันนี้จะต่างกับเมื่อวานก็คือมีการทดแค่1หลักนั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ เราจะเริ่มบวกตั้งแต่หลักหน่วยก่อนเลยค่ะ3บวก0นะคะ3บวก0 0ไม่มีค่า3มาบวกกับ0ก็จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ3นะคะ ต่อไป0บวก1นะคะ0ไม่มีค่า0บวก1ก็ได้เท่ากับ1นั่นเองค่ะ ต่อไปหลักร้อยนักเรียนมาดูหลักร้อยนะคะ หลักร้อย6บวก10นะคะขอโทษค่ะ6บวก 4 6 บวกกับ 4 นักเรียนก็นับเพิ่มนะคะ 6 อยู่ในใจก็ได้ นักเรียนจะใช้วิธีการบวกเลขยังไงก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของนักเรียนนะคะ6บวก4ได้เท่ากับ10นะคะครูขอทดตรงนี้นะ ได้เท่ากับ10มันเป็นเลข2หลักใช่ไหมคะดังนั้นให้นักเรียนวาง0นะคะตัวหลังเนี่ยนักเรียนนำตัวหลังมาวางตรงนี้แล้วก็เอา1ไปทดที่หลักพันนะคะ นักเรียนดูนะตั้ง0ทด1นะคะ นักเรียนเอานำ6กับ4มาบวกกันได้เท่ากับ10 10นะคะซึ่งเป็นเลข2หลักให้นักเรียนวาง0แล้วก็ไปทด1ที่หลักพันนะคะจากนั้นเมื่อทด1ที่หลักพันนักเรียนก็บวกที่หลักพันต่อค่ะ2บวก2ที่หลักพันนะคะ2บวก2ได้ 4,000 4,000 บวกกับ 1,000 ที่ทดกลายเป็นเท่าไหร่คะ 5,000 นักเรียนทันไหมคะถ้าไม่ทันสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะจากนั้นเมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะก็คือ 5,013 นักเรียนก็สามารถสรุปได้ดังนี้นะคะว่าดังนั้น 2,603 คือประชากรผู้ชายบวกกับ 2,410 คือจำนวนประชากรผู้หญิงจะมีค่าเท่ากับ 5,013 นั่นเองค่ะ นักเรียนก็สามารถสรุปคำตอบได้ดังนี้ตำบลนี้มีประชากร 5,013 นะคะก็คือนักเรียนต้องตอบเป็นเลขไทยนะคะเป็นไงบ้างคะตัวอย่างที่1ไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้านักเรียนพร้อมไปดูตัวอย่างที่2กันเลยค่ะ ตัวอย่างข้อที่2นะคะครูยังคงยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องจำนวนประชากรนะคะอันนี้ครูเปลี่ยนเป็นเมืองเทศบาลเมืองหัวหินนะคะจำนวนประชากรของเราก็จะเปลี่ยนไปค่ะนักเรียนมาดูนะคะ เมืองหัวหินเนี่ยจะมีจำนวนประชากรผู้ชายนะคะผู้ชายเริ่มตั้งแต่วัยทารกจนถึงวัยชรานะคะเราจะเริ่มตั้งแต่ 32,507 คนค่ะนักเรียนดูนะต่อไปจำนวนประชากรผู้หญิงนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ วัยเด็กนะคะวัยทารกเลยจนถึงวัยชรานะคะจะมีจำนวนผู้หญิงทั้งหมด 33,476 คนนะคะถ้าครูถามเหมือนเดิมถ้าครูอยากรู้ว่าเทศบาลเมืองหัวหินเนี่ยจะมีจำนวนประชากรทั้งหมดเท่าไหร่ครูจะต้องทำยังไงคะนักเรียน ครูจะต้องนำไปบวกกันใช่ไหมคะถูกต้องแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปช่วยคุณครูบวกกันนะคะ ต่อไป ก่อนที่เราจะบวกนะคะเราต้องเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนใช่ไหมคะการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะก็คือการนำประชากรชายนะคะบวกกับจำนวนประชากรหญิงใช่ไหมคะ ครูสมมุติว่าประชากรชายคือจำนวนที่1และก็ ประชากรหญิงเป็นจำนวนที่2นะคะก็คือจำนวนที่1บวกกับจำนวนที่2จะได้เท่ากับเท่าไหร่ ไปดูค่ะ แสดงวิธีทำหรือแสดงวิธีคิดนะคะ ต่อไปเราจะตั้งเลขใช่ไหมคะจำนวนที่ 1 เราตั้งเลย 32,507 บวกกับจำนวนที่ 2 นะคะ ก็คือ 33,476 สิ่งที่สำคัญนักเรียนต้องตั้งเลขให้ตรงหลักนะคะ หลักหน่วยให้ตรงหลักหน่วย หลักสิบให้ตรงหลักสิบ หลักร้อยให้ตรงหลักร้อย หลักพันให้ตรงหลักพัน และสุดท้ายหลักหมื่นให้ตรงกับหลักหมื่นนะคะ จากนั้นเรามาเริ่มบวกกันเลยค่ะ มาดูนะคะว่า7บวก6ทำไมเป็น3คะ7บวก6นักเรียนนำ7ไว้ในใจนะคะ แล้วก็บวกเพิ่มอีก6นะคะคำตอบของเราจะได้เป็นเท่าไหร่คะ13 13นะคะ อย่าลืมนะเหมือนตัวอย่างข้อที่1นะ ถ้าเป็น13เราต้องนำ3มาตั้งใช่ไหมคะ ในหลักหน่วย ต่อไป10นะคะ เราก็นำไปทดที่0ถูกไหมคะ10นะคะ ตรงนี้ก็คือ1 10นะคะ จาก70บวก1 10ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ ตรงหลัก10นักเรียนตอบพร้อมกันค่ะ70บวก1 10กลายเป็น80นักเรียนงงไหมคะ ตัวทดนะคะ เริ่มจากการบวกหลักขวามือนะคะ แล้วนำไปทด ที่หลักซ้ายมือนะคะ ต่อไป เรามาดูนะคะว่า อันนี้ไม่มีการทดนะคะ เพราะว่า1 10กับ70บวกกันได้80นะคะ ดังนั้นอันนี้ก็ไม่มีการทดนะคะ ก็จะเหลือ5บวก4นะคะ5บวก4ก็ได้เท่ากับ9นะคะ ต่อไป2บวก3ได้เท่ากับ5นะคะ3บวก3ก็ได้เท่ากับ6นะคะ เป็นไงบ้างคะคำตอบของเรานะคะ ก็คือจำนวนประชากรชายและก็หญิงนะคะ รวมกันได้ 65,983 คนนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราสรุปได้ดังนี้นะคะ ก็คือ 32,507 บวกกับ 33,476 จะมีค่าเท่ากับ 65,983 นะคะ เราก็สรุปคำตอบได้ดังนี้ค่ะ เทศบาล นี้มีประชากรทั้งหมดเท่าไหร่คะ 65,983 คน นักเรียนก็ตอบเป็นเลขอะไรคะ เลขไทยนะคะ เป็นไงคะ เริ่มเข้าใจหรือยัง ตัวอย่างที่2ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างข้อที่3กันนะคะ ตัวอย่างข้อที่3ครูไม่มีสถานการณ์ให้นะคะ ครูให้ประโยคสัญลักษณ์มาเลย ก็คือ 23,187 นะคะ บวกกับ 24,805 นะคะ อันนี้ครูให้ประโยคสัญลักษณ์มานะคะ ตรงนี้ก็เป็นจำนวนที่1บวกกับจำนวนที่2นะคะ ตรงวิธีทำเราก็เริ่มเขียนตรงจำนวนที่1ก่อนก็คือ 23,187 นะคะ อันนี้คือจำนวนที่ 1 นะคะ บวกกับตัวบวกนะคะ นี่คือตัวตั้ง อันนี้คือตัวบวกนะคะ ต่อไปตัวบวกนะคะก็คือ 24,805 นะคะ ก็คือตัวที่มาบวกนะคะ จากนั้นเรามาเริ่มบวกกันได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ นักเรียนเวลานักเรียนลอกโจทย์มานะคะ คือลอกประโยคสัญลักษณ์มาตั้งบวกนะคะ อย่าลืมขีดเส้นใต้ 1 เส้นนะคะ ตรงตัวที่นำมาบวก แล้วก็ขีดเครื่องหมาย 2 เส้นนะคะ ตรงคำตอบนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มบวกกันเลยค่ะ 7 บวก 5 นะคะ นักเรียนมี 7 ไว้ในใจ นับเพิ่มอีก 5 นะคะ 7 บวก 5 จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 12 นะคะ 12 ก็เลข 2 ตัวเหมือนกันนะคะ 10 กับ 2 10 กับ 2 เราก็ตั้ง 2 ที่หลักหน่วยถูกไหมคะ เราตั้ง 2 ที่หลักหน่วยต่อไป 10 นะคะ เราก็นำ 1 ไปทดที่หลัก 10 ถูกไหมคะ 1 ไปทดที่หลัก 10 ก็กลายเป็น 1 10 ถูกไหมคะ 1 10 บวกกับ 80 นะคะ 80 มีอยู่นะคะ มาบวกกับ 1 10 ที่ทดก็จะกลายเป็น 90 นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ นักเรียนทันไหมคะตรงนี้ ก็คือ 7 บวก 5 เท่ากับ 12 ถูกไหมคะ ตั้ง 2 ตรงหลักหน่วย จากนั้นนำ 1 ที่บวกได้นะคะ 1 10 ไปทดที่หลัก 10 นั่นเองค่ะ จากนั้น 80 บวก 1 10 ก็กลายเป็น 90 นะคะ ก็ใส่เลข 9 ต่อไป หลักร้อย 1 บวก 8 นะคะ 1 บวก 8 ก็ได้ 9 นะคะ 3 บวก 4 ก็ได้ 7 ใช่ไหมคะ ต่อไป 2 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่คะ 4 ใช่ไหมคะ นักเรียนบวกเลขทันไหมคะ ถ้านักเรียนทันนะคะ ก็ไปดูสรุปคำตอบได้เลยค่ะ ดังนั้น 23,187 บวกกับ 24,805 จะได้คำตอบก็คือ 47,992 นั่นเองค่ะ นักเรียนก็สามารถตอบนะคะ เป็นเลขไทยได้เลยค่ะ เป็นไงคะ ผ่านมา 3 ตัวอย่าง นักเรียนพอจะเข้าใจสิ่งที่ครูสอนในวันนี้ไหมคะ ทั้ง 3 ตัวอย่างเนี่ย นักเรียนจะสังเกตว่าครูจะมีการทดแค่ 1 หลักนั่นเองค่ะ ต่อไปครูจะมาสรุปนะคะว่าวันนี้ทั้ง 3 ตัวอย่างนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้อะไรบ้าง การบวกจำนวน 2 จำนวนโดยการตั้งบวกนะคะ ที่มีการทด 1 หลักทำได้โดยเขียนเลขโดดนะคะ ในหลักเดียวกันให้ตรงกันนะคะนำจำนวนในหลักเดียวกันมาบวกกันนะคะ เริ่มบวกจากหลักหน่วย ตามด้วยหลักสิบนะคะ ตามด้วยหลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นตามลำดับค่ะ จากนั้นนะคะถ้าผลบวกในหลักใดครบ 10 หรือมากกว่า 10 นักเรียนทำยังไงคะที่ครูสอนเมื่อกี้ ให้ทดจำนวนที่ครบ 10 นะคะ ไปรวมกับผลบวกในหลักถัดไปทางด้านซ้ายมือ นักเรียนจำได้ไหมคะ ที่ครูบอกว่าตั้งตัวหลังทดตัวหน้า การทดเราจะทดไปด้านซ้ายค่ะ ถ้ายังไงครูฝากการบ้านนะคะ เพื่อ เรามาดูการบ้านสำหรับวันนี้นะคะ จะอยู่ที่หน้า 28 และหน้า 29 นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ อย่างที่ครูสอนไปนะคะ ก็คือการทดเลข 1 หลักนะคะ เราบวกปุ๊บ เราจะเจอเลข 1 หลักที่มีการทดนะคะ ส่วนคำตอบของเรายังคงเป็นเลขหลักหมื่น หลักพัน ที่ไม่เกิน 100,000 นะคะ ดังนั้นเพื่อนักเรียนได้เก่งได้ฝึกนะคะ ครูขอฝากการบ้าน 2 หน้านะคะ อย่าลืมทำส่งครูกันนะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถไลน์มาหาครูหรือโทรมาหาครูได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน